รักโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อยากให้เจริญก้าวหน้าเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพกับคนเพชรบูรณ์แล้วก็พวกเราทุกคนมีความสุขในการทำงาน สวัสดีครับพี่น้องชาวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ทุกท่านตอนนี้ผมนั่งอยู่หน้าห้องสำนักงานผู้อำนวยการนะครับซึ่งห้องนี้จะดึงเป็นห้องรับรองนะครับในเดือนที่ผ่านมาเราก็ปรับปรุงให้เป็นห้องประชุมนะครับสำหรับทุกท่านที่อยากมาใช้นะครับเราประชุมกัน6คน7คนนั่งคุยในห้องนี้นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่จะแสดงเห็นถึงการพัฒนาของโรงพยาบาลนะครับในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราพัฒนาห้องประชุมดอกปีบที่อยู่ที่กลุ่มการพยาบาลรวมทั้งสำนักงานของกลุ่มการพยาบาล นะครับแล้วตอนนี้เรากำลังทำที่อาคาร72ปีชั้น4คือห้องประชุม2ซึ่งตอนนี้ผมขออนุญาตเรียกเป็นห้องประชุมกาสลองนะครับก็คือความหมายอีกความหมายหนึ่งของดอกปีบในภาษาเหนือนะครับเราก็จะพัฒนาไปในทุกด้านให้เจริญพร้อมกันทั้งโรงพยาบาล ในด้านของสถานการณ์โควิดที่ผมอยากจะเรียนพวกเรานะครับ1กรกฎาคมนี้เราจะกลับเข้าสู่โรคประจำถิ่นก็พวกเราก็ต้องกลับมานะครับใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมเหมือนตามปกตินะครับเราก็จะทำให้การบริการของโรงพยาบาลเราเนี่ยเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันทางทีมผู้บริหารนะครับรวมทีม OEOC ก็จะปรับปรุงโรงพยาบาลเราวันนี้ผมมั่นใจในพวกเราในศักยภาพนะครับในการดูแลผู้ป่วยทางโควิดนะครับไม่ว่าจะโคฮอตทุกวอร์ดที่มีหรือหอผู้ป่วยแยกโรคนะครับพร้อมวันนี้เราก็จะพัฒนา วอร์ดสามัญทุกที่นะครับในสิ้นเดือนนี้นะครับเราพร้อมที่จะเริ่มให้การบริการในอาคารอายุรกรรมวิสุทธิ์ในชั้น 2 3 ในหอผู้ป่วยที่เป็นเรื่องทางด้านของ ICU CCU นะครับแล้วก็ในอีกช่วงเดือนถัดไปก็จะเป็นหอผู้ป่วยสามัญทางอายุรกรรมทั้งหมดนะครับที่จะย้ายขึ้นไปในชั้น 4-8 รวมทั้งหอผู้ป่วยสโตรกนะครับรวมทั้งหอผู้ป่วยพิเศษผมได้ตั้งงบตรงนี้ไว้50ล้านตอนนี้อนุมัติไปแล้วนะครับสำหรับชั้น 2 3เนี่ย18ล้านและชั้น 4-8เนี่ยอีก21ล้านรวมเป็น39ล้านนะครับร่วมกับทางโครงการวิทยากรวิสุทธ์เนี่ยก็ทำดำเนินการติดตั้งเครื่องปรับอากาศในชั้น 3-8 อันนี้ประมาณ22ล้านผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางโครงการก็จะทำบริเวณ OPD ชั้น 1 กับดาดฟ้าอีกในเฟสถัดไปทั้งสองส่วนก็จะมาช่วยกันทั้งโรงพยาบาลเราทำเองและทางโครงการวิทยากรวิสุทธ์มาช่วยเติมอาคารนี้ก็จะมีความสมบูรณ์นะครับมีความพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนเพชรบูรณ์ในด้านของทางด้านอายุรกรรมเหลือแต่พวกเรานะครับต้องช่วยกันนะครับในการวางระบบช่วยกันในพัฒนาระบบในการทำงานนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมสำคัญอยากจะเรียนนะครับวันที่24มิถุนายนนี้เป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพราะเป็นวันครบรอบวันก่อตั้งโรงพยาบาลนะครับหรือวันเกิดโรงพยาบาลปีนี้เรา69ปีทางด้านท่านรองผู้บริหารได้ดำเนินการทำเสื้อให้พวกเราละก็คงเริ่มแจกจ่ายกันในช่วงนั้นนะครับ ได้ข่าวว่าเฟสแรกอาจจะยังได้ไม่ครบทุกคนแต่ก็ทางโรงงานจะรีบผลิตให้เรานะครับ ทางทีมกลุ่มหัวหน้ากลุ่มงาน สำนักงานผู้อำนวยการหัวหน้ากลุ่มงานทางด้านอำนวยการกลุ่มงานก็จะเป็นชมรมก็จะเป็นคนรับผิดชอบในการจัดงานวันโรงพยาบาลนะครับในวันที่ 24 ตั้งแต่พิธีตั้งช่วงเช้าจนถึงหัวค่ำ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเติมให้เราครับตลอดปีที่ผ่านมาเราเหนื่อยกันมาทั้งเยอะผมสำนักงานผู้อำนวยการขอเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในภาคกลางคืนเป็นปาร์ตี้กึ่งมินิคอนเสิร์ตนะครับ เราตั้งชื่อว่า War A A Are You Ready นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบเรียบง่ายบริเวณสนามบาสนะครับจะมีการแสดงสดของดนตรีซึ่งเป็นวงชื่อดังของจังหวัดเราก็คือวงของพี่น้องเราวง PH Band และวง Fat Band นอกจากนี้เรายังเชิญวงดนตรีของในจังหวัดเรามาเล่นอีกนะครับคือวง PlayStation 6 นะครับก็จะมาเล่นให้พวกเราเพื่อผ่อนคลายเป็นขวัญกำลังใจตอบแทนพวกเราที่ดูแลคนเพชรบูรณ์มาทั้งปีนอกจากนี้ครับคุณต้นลาวัลย์กันชาติแห่ง JL นะครับท่านได้ส่งนักร้องมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเราอยู่3ท่านนะครับก็คือน้องสิทธิ์กรวิทย์นะครับ น้องโบ นะครับแล้วก็น้องสต็อปทั้ง3ท่านก็จะมาสร้างความสุขสนานให้เราจากทางเครือ JSL อาหารวันนั้นก็ทางทีมสำนักงานก็จะเตรียมอาหารเป็นอาหารบูธนะครับหลายๆประเภทเพื่อให้เราอิ่มหนำสำราญรวมถึงของรางวัลนะครับตอนนี้ผมก็คุยขั้นต้นว่าตั้ง เงินรางวัลที่จะจับสลากรวมทั้งของรางวัลเรานะครับเพื่อให้พวกเรามีความสุขตอนนี้ตั้งไว้อยู่ประมาณเกือบ 70,000 บาทนะครับสำคัญอย่างเดียวขอให้พวกเรามาร่วมนะครับเราอาจจะต้องมีการดำเนินการแจกจ่ายเรื่องของบัตรเข้าร่วมงานเหตุผลเพราะว่าเราจะได้กะถูกว่าคนมาทานอาหารสักกี่คนและที่สำคัญบัตรนั้นจะเป็นบัตรที่เราไปนำไปจับสลากที่จะแจกจ่ายรางวัลให้พวกเราทั้งหมดนี้ผมทำเพื่อให้พวกเรามีความสุขในการทำงานเราเหนื่อยกับโควิดมา2 ปีครึ่งแต่ละที่ผมเป็นผู้ในการของพวกท่านผมต้องทำให้ท่านมีความสุขในงานแล้วผมก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกๆท่านส่วนในเรื่องค่าตอบแทนตำแหน่งเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้วที่ต้องดูแลพวกเรา ต้องขอบคุณพวกเราด้วยใจจริงนะฮะวันนี้วันศุกร์ 5 โมงเย็นขอให้พวกเรามีความสุขในสุดสัปดาห์นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆ